สวัสดีค่ะ ปุ๊กค่ะ Carmen ค่ะ รอบผลิตใหม่ค่ะ มาแล้วนะคะ ทุกขอบมุมนะคะ ตัดหนังวัวแท้และเนื้อไนล่อนอนิวมาย ผิวสัมผัสนุ่มเบาและเย็นสบายนะคะ ในราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ Carmen นะคะ เป็นโปรแถมที่ปุ๊กมีตุ๊กตาพุงแถมเกรดพรีเมียมมาแถมให้ด้วยนะคะ รุ่นใหม่ค่ะ หน้าตาน่ารักแบบนี้ ห้า สีค่ะ เป็นสีไร่สเต็ปสวยหรูด้วย ปอมขนสัตว์แท้นะคะ หนึ่งชิ้นฟรีค่ะ พร้อมจัดส่งให้ฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะ วันนี้นะคะในสีพื้น สี่สีและ สามลายมีสีอะไรสวยๆบ้างนะคะ ที่ให้พี่ๆได้เลือกใช้ เลือกซื้อได้ก่อน ทริปเที่ยวที่กำลังจะมาถึงนะคะ นี่คือ Carmen ค่ะ สวยมากๆ เนื้อไนล่อนอนิวมายผิวสัมผัสนุ่มรื่นเบาและเย็น เหนียวแล้วก็ที่สำคัญนะคะ กันน้ำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังไม่พอในจุดเด่นของ Carmen ที่สวยแบบนี้อะไหล่นะคะ เป็นเงินอมฟ้าเกรดพรีเมียมที่มันเงาหรูหรามากๆ ที่ต้องสั่งผลิตเท่านั้นนะคะ ปุ๊กขอพาไปดูในขนาดของ Carmen ช่องการใช้งานด้านในกันค่ะ สีที่ปุ๊กถืออยู่ตอนนี้นะคะ คือสีเขียว olive green ค่ะ รุ่นนี้ที่พี่จะได้นะคะ สายสะพายเส้นสั้น หนึ่งเส้น หนังวัวแท้ หนังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลายหนังสวยมาก สีเขียว olive green นะคะ อะไหล่เงินอมฟ้าเงามากๆค่ะ หรูหราเกรดพรีเมียมทุกขอบมุมตัดหนังวัวแท้หนังแท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และสายสะพายยาวอีกหนึ่งเส้นค่ะ พี่สามารถเกี่ยวคล้องไว้แบบนี้ก็จะเป็นดีไซน์เก๋ๆเท่ๆได้นะคะ ในลุคที่ยืดหยุ่นการใช้งานมากๆ สายสะพายเส้นยาวจะเห็นเนื้อมันเงาหรูหราเลยค่ะ ปรับระดับสั้นยาวได้แน่นอนเป็น ครอสบอดี้ ได้ค่ะ และขึ้นบ่าได้ในลุคคุณหนูคุณหนูรุยๆได้แบบนี้ค่ะ เนื้อไนล่อนอนิวมายนะคะ จุดพิเศษในการเคลื่อนไหวยืดหยุ่นตามการใช้งาน เก๋มากๆ นี่คือความดีงามของ Carmen นะคะ ดีไซน์ทรงสวยและใส่จุมากๆค่ะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ช่องการใช้งาน เรามาดูในช่องการใช้งานพร้อมๆกันนะคะ ในสเต็ปที่ไล่ลำดับมาเลย ไล่ลำดับมาตั้งแต่ซิปด้านหน้าค่ะ นี่คือใบที่จุของไว้แล้วนะคะ ปุ๊กขอพาดูในด้านนอกที่ก้นกระเป๋าไม่ห้อยไม่ย้วยเห็นไหมคะ จุ ดูละมุนละมุนตาในความใส่จุแล้ว ได้เป็นทรง ได้เป็นความยืดหยุ่น ไม่บ็อกซ์ค่ะ ไม่ดูแข็งทื่อนะคะ คลาสสิกมากๆ สีเขียว olive green ค่ะ ในช่องด้านหน้าค่ะ ความกว้างนะคะ สิบห้า นิ้วค่ะ สูง สิบเอ็ด นิ้วและฐาน สี่ นิ้วนะคะ จุแบบนี้เลย สิบเอ็ด ช่องการใช้งานมาที่เริ่มตั้งแต่ด้านหน้า ขอมาจุดเด่นที่พี่เห็นชัดเจนมากๆเลยในทุกขอบมุมค่ะ ตัดหนังวัวแท้ยังไม่พอเรามีอะไหล่เกรดพรีเมียมนะคะ เก็บรายละเอียดให้พี่ในอะไหล่เงินอมฟ้าค่ะ ที่ต้องสั่งผลิตเท่านั้น ปลายหางซิปค่ะ หนังวัวแท้งี้เพื่อให้พี่รูดง่าย แล้วช่องด้านหน้านี้ก็จะใส่ของ พวกยางรัดผม ยาดมนะคะ หรือ sales slip บัตรการ์ดขึ้นคอนโดนะคะ ประมาณนี้ก็จะสะดวกใช้มากในช่องนี้ รูดง่ายมากเลยไหมคะ และช่องที่สองค่ะไล่มาเลยค่ะ หนึ่งตรงนี้นะคะ สองตรงนี้ จะเป็นซิปซ่อนค่ะ ในลักษณะแบบนี้ รูดรื่นแบบนี้ พี่สามารถใส่เป็นกระเป๋าสตางค์ยาวขนาด เจ็ด นิ้วในช่องนี้อย่างนี้ได้ แปด นิ้วค่ะ ใบที่ปุ๊กใส่อยู่กระเป๋าสตางค์ยาว แปด นิ้วและ เจ็ด นิ้วใส่ได้เหลือเฟือค่ะ มาช่องซิปตรงนี้ อีกช่องหนึ่ง ตรงนี้สามารถใส่เป็นโทรศัพท์มือถือได้เลย สะดวกใช้มากๆในช่องตรงนี้นะคะ จะสังเกตว่าซิปไล่มา สาม step แล้วนะคะ หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ มา step ที่สี่ค่ะ เก็บขอบมุมด้วยหนังวัวแท้ เก็บทุกปลายมุมทั้งสองมุมเลยค่ะ ปากกระเป๋ากว้างอยู่แล้วค่ะ เปิดมากว้างจุแบบนี้เลยจะเห็นนะคะ ทุกสีที่ปุ๊กกำลังจะรีวิวให้พี่ดูนะคะ ด้านในจะเป็นซับในสีเทามันเงาหรูหราหาของง่ายค่ะ ซิปคู่ขนานเห็นไหมคะ นี่คือจุดเด่นการใช้งานที่ดีมากๆ เพราะว่าข้างนี้เมื่อใส่ไปแล้วก็จะเก็บเข้า safe zone ของเขา เมื่อข้างนี้ใส่ของนะคะ ก็จะเก็บเข้า safe zone ของเขา แล้วมาดูช่องกว้างด้านในจุปุ๊กใส่อะไรไว้ จะเป็นกระเป๋ามิลาค่ะ คาดอกเป็นกระเป๋าสตางค์พกพาได้ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ เจ็ดจุดห้า นิ้วที่ใส่ลงไป ปอกมาแล้วด้านในก็จะกว้างโล่งแบบนี้ ช่องตรงนี้ผนังตรงนี้ใส่ข้างนี้อะไรเอ่ย กล่องแว่นสายตาแบบอ้วนๆเลย เห็นไหม แล้วก็ช่องนี้นะคะ จะใส่เป็น book bank power bank ค่ะ หรือว่าจะใส่ลิปสติกในแนวตั้งแบบนี้ก็จะจะสะดวกใช้ค่ะ ตรงนี้เป็น book bank นะคะ และมีซิปช่องคู่ขนานตรงนี้ รูดมา ขอโชว์ความลึกก็จะประมาณนี้เลย ลึกๆโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อรูดปิดก็จะเข้าผนังไป แล้วก็จะมีช่องกลางกว้างโล่งๆให้พี่ใส่ของนะคะ เรามาทางด้านหลังค่ะ ดีเทลด้านหลังจะเป็นซิปซ่อนแบบนี้ค่ะ ต้องจับแบบนี้พี่เห็นเลยเพราะเป็นซ่อนไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะสะดวก ปุ๊กใส่เป็นร่มขนาดพกพานะคะ ของ Candy Flower มูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาทไว้ อยากให้โชว์ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามองไม่เห็นเลยว่าใส่ร่มไว้ไม่ปูดไม่นูน เก็บทรงมากๆด้วยความยืดหยุ่นของเนื้อไนล่อนอนิวไมล์นะคะ ความเก็บทรงก็จะเป็นแบบนี้ละมุนตามากๆค่ะ ดูเป็นความยืดหยุ่นการใช้งานมากๆ ยังไม่พอค่ะ สองช่องการใช้งานทางด้านซ้ายลึกแบบนี้ มือกลางออกเลยนะคะ ลึกแบบนี้กว้างค่ะจุ และทางขวาค่ะมีความ balance เช่นกันปุ๊กใส่เป็นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ไว้ นี่นะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ช่องการใช้งาน สวยหรูประมาณนี้ ละมุนละมุน ในการเคลื่อนไหวและการใช้งานที่ยืดหยุ่นตามการใช้งานของพี่ๆ เห็นไหมคะ นี่คือคุณสมบัติดีงามของ เนื้อไนล่อนอนิวไมล์พร้อมสายสะพายยาวแบบนี้นะคะ หนึ่งเส้นปุ๊กขอพาดูใกล้ๆในเงินอมฟ้าที่หรูหราเกรดพรีเมียมมากๆค่ะ และปุ๊ก ครอสบอดี้ ให้ดูนะคะในอยู่ในสีเขียว olive green อยู่นะคะ ความ ดูรุยๆคุณหนูคุณหนู สวยมากในการยืดหยุ่น ในการโชว์จุดเด่นของตัวเนื้อไนลอนอนิวไมออกมาในความเป็นพริ้วๆ มี volume volume ครอสบอดี้ ประมาณนี้ค่ะ สีเขียว olive green ค่ะ นี่ปุ๊กอยู่ในการปรับสายสะพายยาวสั้นสุดอยู่นะคะตอนนี้ พี่ๆท่านไหนที่ตัวสูงกับปุ๊กนะคะ สามารถเลื่อนระดับสายสะพายยาวให้ยาวขึ้น ปรับลงมาได้เลย เดี๋ยวปุ๊กจะปรับให้ดูในสีอื่นนะคะ สีเขียว leafy green เกี่ยวงานใช้งานง่ายแบบนี้ค่ะ สวยหรูมาก สีถัดมาค่ะ chocolate brown ค่ะ สีที่ขายดีมากอีกหนึ่งสีนะคะ สวยมากๆ เข้ากันได้ดีมากๆกับอะไหล่เงินอมฟ้าค่ะ นี่คือสี chocolate brown เป็นสีธรรมชาติแล้วก็ดูละมุนละมุนมากๆเลยสำหรับสี chocolate brown จะมีความนุ่มๆดูละมุนตานะคะ สีแดง มันเบอรี่ค่ะ รอบผลิตนี้ก็จะมีสีแดงมันเบอรี่นะคะกับ สีเขียวนะคะที่เป็นสีมาผลิตเพิ่มในโทนสีพื้นนะคะ สีแดงมันเบอรี่ไม่แจ๊ดและไม่แป๊ดแน่นอนค่ะ ใช้ถ่ายไปถ่ายรูปนะคะ ไปเที่ยวจะดูสดใสมากๆ สีแดงมันเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กจะ ครอสบอดี้ ให้ดูนะคะ ตอนนี้สะพายในสายเส้นเดียวขึ้นบ่า เป็นหนังวัวแท้ทั้งเส้นค่ะ และสายหนังวัวแท้นี้ลายหนังสวยแบบนี้ด้านล่างนะคะ ปุ๊กบุเป็นเนื้อไนร่อนทอนแน่นมันเงาหรูหราไว้ทางด้านล่างเพื่อให้พี่ ได้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้นนะคะ สีแดงมันเบอรี่ค่ะ สีดำเซซามี่ค่ะหรูหราหรูหรามากๆ ใช้ได้ทุกวันทุกโอกาสค่ะ ถือยังไงก็ดูแพงในสีดำเซซามี่และอยู่ใน Carmen ด้วยแล้วสะดวกใช้มากๆจะได้ในลุคที่ยืดหยุ่นและสะดวกใช้ยังคงความหรูหราค่ะ คอนเซ็ปต์ของ Candy Flower นี่คือสีดำ เซซามี่และสายนะคะ พี่สามารถเกี่ยวคล้องไว้ได้เลยทั้งสองเส้นไว้ด้วยกันแบบนี้ค่ะ เพื่อการใช้งานที่ยืดหยุ่นในแต่ละทั้งวัน ช่วงเช้าทำงานอาจจะเป็นสายหนังแท้เส้นสั้นนี้ ตก บ่ายๆเย็นๆเราจะเข้า ซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็น detail ที่เก๋ไปอีกแบบแบบนี้ค่ะ ผมขอเลื่อนยาวไว้ให้พี่ดู เลื่อนสักนิดหนึ่งจะได้ความ ยืดหยุ่นขึ้น ก็จะประมาณนี้ นี่คือสีดำค่ะ Carmen สีม่วงนะคะลาเวนเดอร์เรามาอยู่ในลายนะคะที่มีแค่สามลายแล้วเท่านั้นค่ะตอนนี้สีม่วงลาเวนเดอร์ค่ะได้ลุคที่สว่างสดใสด้วย เป็นม่วงที่ดูละมุนตาค่ะ ช่วยขับสีผิวมากเลยสำหรับสีม่วงลาเวนเดอร์สดใสด้วยค่ะ น้ำหนักเบามากนะคะสำหรับรุ่น Carmen นะคะสามร้อยหกสิบห้ากรัมเท่านั้นนะคะ ใส่จุ สิบเอ็ด ช่องการใช้งาน นี่คือรูดี้ค่ะลายรูดี้เป็นคนนะคะเป็นลายประมาณเป็นคนเรียงกันแบบนี้ค่ะ เก๋มากๆในลายนี้ก็จะได้ ความสดใสสำหรับลายที่มีสามลายนะคะ รูดี้ค่ะถัดมาค่ะ จะพื้นเป็นสีกรมท่านะคะ เป็นลายลูกพีชแบบนี้ค่ะ เพียร่านะคะสวยมากสีพื้นด้านล่างจะเป็นกลมนะคะกับลูกพีชประมาณแบบนี้ ออกแนวแบบ สว่างสดใส สีดำและสีช็อกโกแลตบราวน์ค่ะสีน้ำตาล สวยมากในสองสีนี้ สีดำนะคะและสีช็อกโกแลตบราวน์น้ำตาลค่ะ ผู้ขอ ครอสบอดี้ ในสีแดง แดงใหม่นะคะอยู่ในรุ่น Carmen ทรงสวยนี้ แดงมันเบอรี่ค่ะ ในสีพื้นนะคะที่รอบผลิตใหม่มานี้นะคะ สี่สีค่ะและลายสามลายสุดท้ายแล้วนะคะในราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ปุ๊กมีโปรแถมตุ๊กตาพุงแถมให้ด้วยนะคะในคลิปวิดีโอนี้ทักหาพี่มินในสีที่พี่ชอบได้นะคะเพราะทุก ออเดอร์จัดส่งให้ฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะขอบคุณค่ะ